สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับ Kangpikbin ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับช่วงนี้ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆอาจจะต้องทนคิดถึงลูกชายไปก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้น้องมีทั้งกิจกรรมของมหาวิทยาลัย และต้องเตรียมตัวถ่ายรายการคิดถึงน้องก็เข้าไปชมไมค์หมดหนี้หรือเข้าไปฟังเพลงขอลาและมาลัยให้คลายความคิดถึงน้องได้นะครับ แถมยังจะช่วยให้ยอดวิวทั้งสองเพลงผ่านล้านที่สองอีกด้วย ตอนนี้เพลงขอลาล่าสุดยอดการรับชมอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสาม การรับชม เหลืออีกไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็จะผ่าน สอง ล้านการรับชมแล้ว และเพลงมาลัยล่าสุดตอนนี้มียอดการรับชมอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง การรับชม ก็อีกไม่เท่าไหร่ก็จะถึง สอง ล้านเช่นกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับสำหรับคิวงานในวันที่ สิบเอ็ด นี้น้องมีซ้อมรายการเพชรตัดเพชรนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปมาอัปเดตพอให้ทุกๆท่านได้หายคิดถึงน้องในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ